วันนี้จะพามาดูวิธีการทำบอนไซทรงต้นนะครับ โดยการตัดเขียงแรกแล้วนะครับต้นนี้แล้วก็จะมีกิ่งด้านข้างออกมาสองกิ่งนะครับ ให้เรากำหนดว่ากิ่งด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะของกิ่ง แขนงออกไปนะครับ แล้วก็ กิ่งด้านบนก็จะมีกิ่งที่เป็นแขนงเป็นกิ่งสองนะครับแล้วก็ขึ้นไปเป็นลำต้นด้วย แล้วจากที่เราคัดกิ่งแล้วเนี่ยให้เราเข้าลวดในลักษณะนี้นะครับ ถ้า กิ่งที่ยังไม่ได้อ่าเป็นกิ่งที่วุ่นวายมากนักเนี่ยเราสามารถที่จะยังไม่ต้องริดใบก็ได้นะครับ เข้าลวดไปเลย แล้วก็เนี่ยครับกำหนดกิ่งที่จะเป็นกิ่งหนึ่งแล้วก็กิ่งสองแล้วก็ลำต้นครับ หลังจากที่ได้ขนาดแล้วเนี่ยเราก็ทำการตัดนะครับ เพราะว่าจากหนึ่งกิ่งก็จะกลายแตกเป็นสองกิ่ง จากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดนะครับ ต้นนี้เป็นต้นแพมหน้านะครับผมที่เราทำอยู่นะครับนี่นะครับพอเขาเลี้ยงโตแล้วนะครับ กิ่งที่แตกแขนงออกไปเนี่ยเขาก็จะทำการตัดโดยกิ่งที่จะให้เป็นกิ่งย่อยนะครับเขาก็จะ เข้าลวดให้แบนๆราบๆออกไปนะครับ จะได้เป็นทรงพุ่มนะครับ ส่วนกิ่งที่จะเป็นลำต้นเนี่ยก็ให้เขาชูขึ้นแบบนี้ครับ ถ้านะครับเป็นพุ่มที่มีขนาด ความซับซ้อนของกิ่งเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะทำการริดใบด้วยเพื่อให้เห็นโครงสร้างแล้วก็เข้าลวดไว้พอเลี้ยงได้ขนาดแล้วเราก็มาตัดกระชับแบบนี้นะครับ อพอกิ่งโตขึ้นก็จะมีรายละเอียดเยอะขึ้นครับอพอรายละเอียดเยอะขึ้นเนี่ยเราจำเป็นต้องริดใบครับเพื่อนๆริดใบเพื่อให้เห็นโครงสร้างกิ่งนะครับเราอาจจะต้องหมุนดูนะครับโครงสร้างกิ่งหลักว่าเป็นอย่างไรนะครับ ให้มีความเป็นเชฟนะครับให้มีมิตินะครับเนี่ยนะฮะเขาก็จะเล่นกิ่งด้านล่างกิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับลำต้นเนี่ยกับกิ่งเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆอ่ามันไม่จำเป็นต้องลำต้นใหญ่กว่ากิ่งนะครับ เราสามารถที่จะเล่นได้หลายรูปแบบครับ ขอแค่เป็นในรูปแบบที่เราจินตนาการไว้นะครับ โดยกิ่งปกติแล้วกิ่งที่แตกแขนงออกไปเนี่ยก็จะค่อยๆเล็กจากตัวกิ่งแม่นะครับ มันจะทำให้เกิด ตัวกิ่งผายแล้วก็ปลายเรียวไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะฮะเราก็จะทำการคัดกิ่งเข้าลวดแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนกิ่งด้านบนนะครับ ก็จะแตกแขนงเป็นกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งหกนะครับแล้วก็ให้มีลำต้นชูชันขึ้นไปนะครับ เราก็จะเข้าลวดคลายลวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานของบอนไซนะครับ พอตัวกิ่งเนี่ยแตกแขนงได้เยอะๆนะฮะ ตัวใบเขาเนี่ยครับหลักการของใบเขาเนี่ยครับพอมีกิ่งเยอะๆเนี่ยใบเขาจะถูกย่อให้เล็กลง คือเขาจะพยายามรักษาสมดุลของตัวเองครับ พอใบเขาเล็กลงก็จะเกิดความสวยงาม พอได้ขนาดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เอามาใส่กระถางจริงนะครับ เพื่อเลี้ยงให้สวยงามแล้วก็ทำกิ่งแบบนี้ต่อไปอีกนิดนึงก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยงามครับเพื่อนๆ